เอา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 จัดให้จัดให้ จัดให้จัดให้จัดให้
นี่ก็ไม่เน่าได้ยายแต่หัวมันปั๊บ อืมเริ่มเละแล้วแล้ว
จะว่ายังไงจ๊ะ
มันเปื่อย
อืมเขาท่าอยู่
สวยสวยสวย
อืม
งามไหมล่ะ
งามงามงาม
ที่เอาเนี่ยมาโกยเอาหัวงานนี่นะ
เอาก็จะโกยดูเนาะ
โกยเอาเนี่ยทั้งหัวงานวันชนเชือก มันเป็นอะไรมันเน่าน้ำน้ำไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา ไหน บอกให้ไปโกยเอาทั้งหัวงาน หลายแปลง ต้องเสียไหมเปิดน้ำเปียกมาว่า เนี่ยมันก็มีไม้อยู่ไม้
อืม
อืมหัวยาวอยู่เด้
อืมทั้งยาวทั้งใหญ่ นี่แหละของหมาน อืม
นี่
นี่แหละของหมาน
เฮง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 รวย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 ปังปัง
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุรวยเด้อลูก
ก็บอกเราเด้บอกไปเอาเสียม
จะมาแคะอะไรของเขา อันที่เขาให้ไม่เอา นี่
โอ้
อาญาตแล้
โอ้แน่นอนแน่นอนของหมานเนื้อ
อ้าวเขาเขาจะดวนอวดพี่น้อง
ตำรวจบ้าน
พี่น้อง พี่น้อง หัวใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง
โอ้
อันนี้มานี่ อันนี้ไม่ต้องอวดเขาอันนี้
มันติขาด
อ๋อ
สำนั่นละวะคนมันติขาดทิ้งตันละวะ
โอ้ยมีแต่มันงามๆ
เออขาด
สวยๆไม่ขาด
คนละคนละมันขาด ดิมันเน้นมัน
ขายยัง
โทษเดียวบ่ ต้องออกคือบ่เก็บยืนทำไม
เอาผมขอบคุณด้วย
มาแล้ว
อุ้ยนี่หัวขาดต้องหัว
งามจังเนาะ
อืม
นี่น่ะที่เอ็มไปเก็บไปนู่นน่ะมีดีนี่
สมทบทุนด้วย
อืม
สวย
นี่น่ะหัวมันเองไปเก็บฝั่งนู่นเอง
อืม
ใหญ่โคตร
พอแล้วพอ